สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนะอย่าให้รอทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะผู้พิพรีลิเวอร์พูลก็แพ้คาบ้านให้กับแมนยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสอง อ๋อนั่นของคืนก่อน ขอโทษขอโทษขอโทษมันผ่านไปแล้วเนาะไม่เป็นไรข้ามเลยข้ามเอาเอาผลเมื่อคืนคืนวันจันทร์เออต้องใช้คำนี้ต้องใช้คำนี้อ่ะไปดูกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของซิมบับเวนะเมื่อคืนบิกิต้ามิเนรัลนะจ๊ะเปิดบ้านถล่มเอาชนะเฮเดนทัลไป สามศูนย์ ฟุตบอลโมซัมบิกนะเมื่อวานนี้นะเฟโรวิยาเรโรดิยูจชิงกาเนี่ยนะก็แพ้กับซองโก้ไป หนึ่งสี่ ดิวิชั่นหนึ่งของคูเวตนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะอัลจาซีราก็แพ้อัลซาฮิลไป หนึ่งสี่ เนชั่นแนลลีกของภูฏานนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะทิมพูซิตี้เสมอปาโรไป สามสาม อ่ะส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะดูได้ที่หน้าแฟนเพจเจ๊ดำกันแล้วกันนะจ๊ะ Monday Night เวสต์แฮมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะอ่านั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราวการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปดูชีวิตหลังแดงเดือดกันหน่อยแล้วกันตอนนี้ข่าวเคออะไรบทสัมภงบทสัมภาษณ์ออกมาครบถ้วนเรียบร้อยนะจ๊ะจะดำตามควันหลงให้สักหน่อยกันแล้วกันเนาะไปเริ่มมาที่พวกพี่พรีก่อนแล้วกันนะจ๊ะอภิมือมาหามหน่อยนะด้วยครับผู้ช่วยเราจะจะไปสี่นัดติดตรงนี้ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะเทรนเนอร์คนเก่งของพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยืนยันเลย confirm ว่าแพ้แมนยูไนเต็ดคาบ้านที่แอนฟิลด์หนึ่งต่อสองเนี่ยไม่ต้องไปโทษอะไรโทษตัวเองนะหลังจากเกมนี้เล่นเนี่ยแบบมันไม่เหมือนลิเวอร์พูลที่เคยเป็นมานะโดยเดอะฮันเนอร์เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าสวัสดีเจ้าพ่อเจ้าแม่จ๋าบรรดามิตรรักบรรดาเดอะคอปทั้งหลายนะครับเนอร์เนอร์บอกเลยนะครับมันยากมากเลยนะครับเนอร์กับการที่ลงเล่นและโดนนำตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยนะครับมันเป็นเกมที่ยากมากเลยนะครับเนอร์และเนอร์บอกเลยนะครับถ้าเราจะต้องเจอกับทีมที่รับลึกแบบนี้นะครับแล้วเตะบอลโด่งสาดบอลยาวเยอะแบบนี้นะครับเนอร์แต่เรายังสร้างโอกาสได้เยอะขนาดนี้เราก็คงจะไม่แพ้ในเกมแบบนี้นะครับเนอร์แต่สุดท้ายเราแพ้เพราะอะไรเราพลาดโอกาสการยิงประตูมากเกินไปนะครับเนอร์โอกาสไม่กี่ครั้งเราเสียประตูให้กับคู่แข่งนะครับเนอร์และนั่นแหละครับลูกตั้งเตะเป็นสาเหตุหนึ่งของความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับเนอร์การพ่ายแพ้ฟุตบอลเนี่ยนะครับหลังจากเราแพ้มาหลายเกมติดกันนะครับเนอร์เราไม่อยากจะอ้างอะไรเลยครับไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับเนอร์เรามีโอกาสมากมายพอที่ยิงได้ตั้งหลายลูกนะครับเนอร์ส่วนเรื่องการตัดสินเนอร์ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับเราต้องยิงให้มากกว่านี้ต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับเนอร์เกมมันเปิดแม้จะเสมอตอน หนึ่งหนึ่ง ก็ตามนะครับเนอร์เราต้องป้องกันให้ดีนั่นแหละครับสิ่งที่เราต้องโฟกัสและมีสมาชิกเอ๊สมาธินะครับเนอร์และถ้าเกิดเราหลุดโฟกัสมีอารมณ์กับคำตัดสินของผู้ตัดสินเนี่ยนะครับเนอร์มันเป็นเรื่องปกติแหละครับแต่เนอร์ไม่อยากจะพูดถึงมันนะครับเนอร์ไม่อยากพูดถึง อ่านั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะก็ยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยพลาดเองและก็ไม่คมเองเลยทำให้สกอร์ที่แพ้ยูไนเต็ดหนึ่งต่อสองเนี่ยมันตามมาหลอกหลอนเป็นการแพ้สี่นัดติดในทุกรายการและเป็นการแพ้สามนัดติดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนๆเขาก็ถามถึงกันด้วยลงไปถึงสื่ออังกฤษมันชอบเสี้ยมอยู่แล้วพวกแกนั่นคือเรื่องของบังโมโมซาร่ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะนายจ๋าตัวรุกทีมชาติอียิปต์ที่โดนเปลี่ยนตัวออกนะเออก่อนหมดเวลาห้านาทีเนี่ยซึ่งปกติก่อนนั้นเนี่ยโมซาร่ายังไงก็แล้วแต่ต้องเล่นจนครบเก้าสิบนาทีอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็ให้ความคิดเห็นกับเรื่องนี้นะเขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแต่ถอดโมออกเนี่ยเพราะอยากจะเพิ่มตัวที่ create หรือสร้างสรรค์โอกาสให้ได้มากกว่าโมซาร่าซึ่งส่งเจเรมี่ฟริมปงหรือว่าเจเรมี่รัตภูมิทำใจเฮ้ลงสนามไปเนี่ยแล้วก็สร้างผลงานได้ดีนะ create มีการเปิดบอลให้โคดี้กักโปมงจ่อๆออกไปอะไรแบบนี้นะซึ่งอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เอาไว้แบบนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับอาร์เนอร์เนอร์บอกเลยนะครับมันไม่ต้องไปโฟกัสหรอกครับคนเราก็จะต้องเห็นนะครับว่ามองไปที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเป็นรายบุคคลเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับอาร์เนอร์ห้าหกเกมแรกนะครับอาร์เนอร์เนอร์เนี่ยนะครับเจอคนพูดถึงนักเตะใหม่ที่เราซื้อเข้ามาแต่กลายเป็นว่าพอเราแพ้ติดกันคนไปมองที่โมซาร่าแทนนะครับอาร์เนอร์เรามีโอกาสเยอะนะครับโมก็พลาดไปบ้างจังหวะสังคังหลายคนก็พลาดนะครับอาร์เนอร์เราไม่เคยเลยเราไม่คุ้นด้วยนะครับอาร์เนอร์เราต้องการประตูต้องการนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสบางอย่างในช่วงท้ายเกมนะครับเนอร์ซึ่งน้องป่งปงลงไปก็ทำได้ดีนะครับเปิดให้โคดี้มงแต่มงออกไปเนี่ยนะครับแม่ลูกนั้นนะครับเนอร์เนอร์บอกเลยถ้าเรานำ สามศูนย์ ยังไงจากกักเนี่ยนะครับยิงเข้าได้แน่นอนนะครับเนอร์นั่นแหละทุกคนพยายามแล้วเพียงแต่มันไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะครับเนอร์พ่อจ๋าแม่จ๋าอันนั้นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเขาก็ยอมรับว่าถอดบังโมออกเพราะต้องการตัวสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยนะกักโปยังไงต้องยิงเข้าต้องหม่งได้แต่นี่แหละฟุตบอลมันเป็นแบบเนี้ยพอมันไม่ปกติปั๊บไอ้บอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้บางทีตอนเนี้ยอาร์เนอร์สล็อตอาจจะตกอยู่ในความกดดันของตัวเองในการให้สัมภาษณ์จะดำมองว่าตั้งแต่เกมที่เขาชนะเซาแธมป์ตันได้ในลีกคัพแล้วก็เอกิติเก้ไปชูเสื้อแล้วโดนใบแดงไล่ออกเนี่ยหลังจากนั้นมาสัมภาษณ์ด่าเอกิติเก้สัมภาษณ์ติติงเจเรมี่ฟิมปงให้สัมภาษณ์แปลกๆดูเหมือนจะรับมือกับความกดดันตรงนี้ได้ไม่ดีพอเหมือนซีซั่นก่อนเพราะซีซั่นก่อนชนะชนะชนะมาแบบไม่มีใครคาดหวังซีซั่นนี้มาแบบแชมป์เก่าใช้เงินไปกว่าหมื่นล้านบาทอะสี่ร้อยกว่าล้านปอนด์ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเพราะนั้นเอารอดูแล้วกันตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลมองยังไงวิกฤตหรือยังนะน่าตกใจไหมน่ากลัวหรือเปล่ากับฟอร์มการเล่นของพวกพี่พรีที่เป็นแบบนี้คอมเมนต์บอกเจ๊ดำหน่อยส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวถ้ากลางสัปดาห์นี้เจอแฟรงก์เฟิร์ตสุดสัปดาห์เจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วยังสเปซสปะตุปะตุเปเป็นเรื่องเหมือนกันนะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่ Big Word Virgil The Mong Van Dijk กันบ้างนะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมคนเก่งของพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าเสียประตูที่สองแบบสะเพร่ามากๆเลยนะแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยแพ้ยูไนเต็ดไปและพร้อมจะพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาให้เร็วในช่วงเวลาหลังจากนี้นั่นเองนะจ๊ะโดย Big Word บอกแบบนี้นะเขาบอกว่า มันเป็นเพราะประตูที่สองพี่เราเสียไปแบบสะเพร่ามากๆเลย <laughs> เราพยายามทำงานหนักเพื่อกลับสู่เกมแล้วสร้างโอกาสยอดเยี่ยมหลายครั้งอยากจะเป็นผู้ชนะด้วยแต่เวลาเสียประตูที่สองง่ายๆแบบนั้นนะ <laughs> มันน่าผิดหวังมากเลยโดยรวมแล้วเนี่ยนะเรารีบเร่งรนรานจนเกินไปตัดสินใจผิดพลาดเสียบอลก็หลายครั้งด้วยยูไนเต็ดเล่นได้อย่างอดทนนะประหยัดอดออมมีวินัยระเบียบวินัยสูงมากเลยพวกเราไม่ pressing สูงด้วยแล้วก็ปล่อยให้เราเล่นกับบอลหลายครั้งเราควรจะใจเย็นลงนะสร้างโอกาสแต่สุดท้ายแล้วเราทำอะไรไม่ดีพอสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราก็แพ้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการเริ่มต้นมันลำบากแบบนี้เราต้องมีทัศนคติที่ดียืนหยัดซึ่งกันและกันต่อไปถ่อมตัวเขาไว้ทำงานให้หนักซีซั่นยังอีกยาวไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพลิกผันมันต้องเกิดขึ้นได้ตอนนี้เราแพ้ทั้งสี่นัดติดแล้ว เราต้องพลิกสถานการณ์ให้เร็วที่สุด นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดก็ออกมาบอกแบบนี้เพราะว่าประตูที่สองเนี่ยนะเป็นจังหวะที่เตะมุมเล่นสั้นใช่ไหมเอมโบโมยิงไปติดเคียซ่าออกมาและจังหวะนี้ถ้าใครไปดูภาพช้านะผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนพยายามจะเดินขึ้นเพื่อเช็คล้ำหน้าและจะรอตัดบอลสองเพื่อไปบุกต่อปรากฏบรูโน่มันไม่จับบอลเนี่ยมันเบิ้ลกระแทกเข้าไปทีนี้งงกันหมดเลยอิบราฮิมาโกนาเต้บอลลอยมาเฮ้ยเฮ้ยโดดหม่งไม่ถึงซะอย่างนั้นซึ่งเป็นการกะจังหวะผิดพลาดแล้วบอลตกใส่หัวพี่แตงโมหม่งเข้าไปนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นดูแล้วตรงนี้ก็อาจจะสะเพร่าแล้วก็เสียประตูง่ายตามที่ฟานไดเขาว่าแต่อย่าลืมนะฟานไดก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทีมเสียประตูมันก็เป็นกองหลังที่คุณจะต้องอ่านตำแหน่งให้ดีกว่านี้นั่นเองในช็อตนั้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้พอฟานไดพูดแบบนี้ปั๊บมันก็ต้องมีคนออกมาชี้แจงแล้วออกมาโต้แย้งกับสิ่งที่ฟานไดพูดแล้วก็ให้มองไปที่ตัวของฟานไดเองนั่นคือรอยคีนตำนานกัปตันพันดุของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะที่เป็นกูรูที่สกายสปอร์ตเนี่ยก็บอกว่าฟานไดไม่ต้องไปโบยคนอื่นหรอกถ้าจะมองเลยนะให้มองตัวเองหรือว่าส่องกระจกดูตัวเองดูเงาตัวเองเลยนะกับฟอร์มการเล่นแบบนี้ที่ผิดพลาดจนทีมเสียประตูไปนั่นเองนะจ๊ะโดยรอยคีนเนี่ยบอกแบบนี้เขาบอกว่าอันนี้กูพูดอย่างนี้นะถ้ามึงเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยเป็นนักเตะตัวหลักนะตัวเก๋าของทีมเนี่ยนะปีที่แล้วคนก็สงสัยว่ามึงจะอยู่ไหมหรือมึงจะย้ายสุดท้ายมึงได้สัญญาเงินก้อนเบลอเบอร์เตอร์เนี่ยนะแต่ตอนเนี้ยทีมของมึงเสียประตูง่ายๆมึงไม่ได้มองคนอื่นหรอกมึงมองตัวเองนั่นแหละว่ามึงทำอะไรอยู่ในฐานะของผู้นำทีมเนี่ยนะสองปีก่อนเนี่ยกูจำได้มึงเคยเหน็บแมนยูไนเต็ดนะว่ามาแอนฟิลด์แล้วมารับเล่นเป็นแล้วรถบงรถบัสวิพากษ์วิจารณ์อีกฝ่ายเสียหายเนี่ยแล้วมึงดูตอนนี้ดิมึงเนี่ยนะโดนยูไนเต็ดยิงสองลูกนะปีที่แล้วฤดูกาลแล้วก็โดนอีกสองลูกแล้วมึงเป็นเซนเตอร์แบ็กของทีมเนี้ยเพราะนั้นเนี่ยมึงไม่ได้มองใครส่องกระจกดูเงาตัวเองนั่นแหละนะไอ้น้องไดแล้วมาพูดถึงเนี่ยนะว่าเอ้ยมักควายสำคัญนะบูโน่แฟร์นันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วฟานไดไม่สำคัญเหรอก็มึงเป็นหัวใจของเกมรับไม่เหรอแล้วมึงเสียประตูแบบนี้นะมึงต้องถามตัวเองว่ามึงช่วยเพื่อนได้มากแค่ไหนมึงทำเพื่อทีมได้มากแค่ไหนมึงคุมเกมรับได้จริงหรือเปล่านะตามนั้นแหละชมยูไนเต็ดก็จริงอะนะแต่ก็อดคิดไม่ได้หรอกว่ามึงทำได้ดีที่สุดแล้วเหรอวะโอ้โห โหรอยคีนฟาดใส่เวอร์จิลเดอะมองฟานไดแบบนี้เนี่ยก็ต้องไปรอดูแหละว่าฟานไดจะตอบโต้เรื่องนี้ยังไงบ้างหรือบรรดาแฟนๆของลิเวอร์พูลเห็นด้วยกับรอยคีนหรือเปล่าหรือเห็นแตกต่างยังไงลองคอมเมนต์บอกเจ๊ดำหน่อยชีวิตดำมองแล้วนะคือถ้าจะมองว่าฟานไดเป็นคนสำคัญของทีมเนี่ยนะก็ไม่ได้ต่างกับที่ยูไนเต็ดเคยวิพากษ์วิจารณ์ฮาร์รี่ แม็กไกวร์เคยวิพากษ์วิจารณ์บรูโน่เวลาแฟนไม่ถูกใจเพราะนั้นฟานไดกับโมซาลาห์ตอนนี้เริ่มอยู่ในจุดที่เป็นกระสุนตกแล้วอะโดนคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเพราะสัญญาก็แพงในวัย สามสิบสาม สามสิบสี่ กันสองคนเนี่ยนะมันกลายเป็นว่าต่อสัญญาไปปุ๊บเหมือน passion มันหายไปเหมือนความท้าทายมันหายไปเหมือนได้สัญญาฉบับก้อนโตไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมัน chill หรือเปล่าอันนี้เจ๊ดำไม่แน่ใจหรืออิ่มตัวความสำเร็จที่ได้มาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์อ่ะแฟนๆลิเวอร์พูลลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณคิดเห็นยังไงนะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่อดีตคนเคยรักตำนานกุนซือ The Normal One ของเปเปเร่ลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เกนคล็อปกันบ้างล่าสุดให้สัมภาษณ์เนี่ยนะจ๊ะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าคิดถึงเหมือนกันนะกับการกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะจ๊ะโดย JK เนี่ยตอนนี้เป็นหน้าที่ก็คือหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลของ Red Bull หลังจากอำลาแอนฟิลด์ไว้เมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่รับงานคุมทีมอื่นในอังกฤษอีกแต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลอาจจะเป็นข้อยกเว้นนะจ๊ะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเอออ้วว่าอ้วก็คงไม่คุมทีมอื่นในอังกฤษแล้วนะอ้วก็ต้องพูดแบบนี้แหละเพราะนั้นถ้าเกิดจะกลับไปที่อังกฤษเหรอมันก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลทีมเดียวนั่นแหละตามทฤษฎีแล้วมันก็คงจะเป็นแบบนั้นนะนะเอาจริงอ้วก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วมองว่าตอนนี้อ้วก็มีความสุขดีกับสิ่งที่อ้วทำอะนะก็ไม่ได้คิดถึงการคุมทีมเลยไม่ได้คิดถึงสักนิดเลยอะแต่การทำงานโค้ชไปเรื่องนึงมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่ได้คุมนักเตะคนนั้นคนนี้อะไรหรอกก็ไม่ได้คิดถึงการไปยืนตากฝน สองสาม ชั่วโมงไม่ได้คิดถึงการไปห้องแถลงข่าวสามหนต่อสัปดาห์การให้สัมภาษณ์สิบต่อสิบสองครั้งต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยอ้วไม่ได้คิดถึงอ้วไม่ได้คิดถึงการไปอยู่ห้องแต่งตัวด้วยเพราะอะไรอ้วคุมทีมมาต้องเป็นพันนัดแล้วเนี่ยนะอ้วอยู่ในห้องแต่งตัวมาบ่อยแล้วอ้วก็ไม่ได้อยากตายคาห้องแต่งตัวหรอกเพราะอะไรมันเหม็นเน่าห้องมันสกปรกกันเลอะเทอะนะอ้วอายุห้าสิบแปดแล้วหลายคนมองว่าอ้วแก่แต่อ้วก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นป่ะนั่นแปลว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอ้วก็ไม่แน่ใจอ่ะอาจจะกลับมาคุมทีมก็ได้นะแต่ถ้าให้พูดวันเนี้ยอ้วจะไม่คุมทีมแล้วเพียงแต่ว่าอ้วไม่จำเป็นต้อง confirm ตอนนี้ถูกไหมล่ะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่าอ้วจะต้องทำอะไรต่อไปในอนาคตก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันอ่ามีให้สัมภาษณ์ ประชดประชันสัพยอกนะว่าไม่คิดถึงการยืนตากฝนไม่คิดถึงการให้สัมภาษณ์ไม่คิดถึงการอยู่ในห้องแต่งตัวแต่พูดแบบนี้มันคือคิดถึงนั่นแหละสำหรับ JK เยอร์เกนคล็อปนั่นเองก็ยังคงมีลีลาวาทศิลป์ในการให้สัมภาษณ์ที่ดำชื่นชอบอยู่เสมอนะจ๊ะแต่ถ้าจะกลับมาคุมลิเวอร์พูลอีกทีนึงจะดำว่ามัน มันเหมือนล้างมือในอ่างทองคำไปแล้วอ่ะเออไม่รู้สิส่วนตัวนะเพราะนั้นตอนนี้ก็รอดูอนาคตแล้วกันไม่ใช่อันใกล้นี้แหละนะสำหรับ JK นะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่บังโมโมซาร่ายักหน้ายักเอวกันบ้างนะหลังจากฟอร์มตกเนี่ยนะยังยิงประตูด้วย open play ไม่ได้เลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะจ๊ะสิบนัดรวมทุกรายการเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปหกครั้งก็จริงแต่มันดูต่ำกว่ามาตรฐานนะเล่นแล้วมันมากึกมากักนะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าฟอร์มตกหรือเปล่าหนึ่งคนที่ออกมาบอกเลยว่าโมซาร่าไม่สมควรเป็นตัวจริงอัตโนมัติอีกต่อไปในทุกๆเกมที่ลงสนามนั่นคือจอมอครกตำนานกองหลังระดับโลกของพวกพิพรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าอืมก็ว่าเนี่ยนะก็ ต้องใช้อีซักกับเวียตเนี่ยเป็นแกนหลักของทีมเพราะสโมสรลงทุนไปเยอะมากนะกับสองคนนี้และด้วยวัยเนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยนะก็เหมาะสมว่าให้บังโมเป็นตัวหลักนะเอางี้เกอร์พูดตรงๆนะเกอร์รักบังโมนะแต่การเล่นของเขาตอนนี้มันทำให้สมดุลทางขวาของลิเวอร์พูลมันเสียไปเพราะเขาไม่ได้ช่วยเกมรับไม่ใช่เพราะขี้เกียจหรอกแต่อายุเขาอะมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงสุดๆเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วปัญหาคืออะไรถ้าไม่ช่วยเล่นเกมรับเกมรุกก็ไม่ได้สร้าง Impact Challenger Thunder Dome เหมือนแต่ก่อนเนี่ยนะมันก็เสียทั้งสองทางทั้งรุกทั้งรับด้วยเอาเป็นว่าถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยนะก็ มาถึงจุดที่เราต้องบอกบังโมไปตรงๆแหละนะว่าไม่ใช่คนที่จะได้ลงสนามแบบการันตีอัตโนมัติแน่นอนทุกนัดแล้วนะเกมเยือนเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอแฟรงก์เฟิร์ตนะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยบังโมไม่ควรออกสตาร์ททั้งสองเกมแต่การเล่นแอนฟิลด์โอเคละคุณจะให้เขาลงก็ให้ลงไปนะเขามักจะยิงได้ในสถานการณ์ที่อยู่ในบ้านตัวเองนะแต่ถ้าเป็นเกมเยือนเนี่ยนะโมซาร่าไม่ควรเป็นตัวจริงทุกเกมแล้วเมื่อดูจากฟอร์มในระยะหลังของเขาโอ้โห อ้าวพวกกันเองฟาดกันเองซะแล้วนะสำหรับจมครกก็ออกมาฟาดบังโมว่าไม่ควรเป็นตัวจริงแบบอัตโนมัติอีกต่อไปนะจ๊ะทีนี้หนึ่งคนที่พูดถึงบังโมเหมือนกันนั่นคือเวนวัตซ่าสุกรโลกันรูนี่ตำนานกองหน้าดาวยิงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยนะจ๊ะก็ออกมาบอกว่าโมซาร่าอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมนี้หรือตลาดหน้าหนาวนี้เลยหลังจากฟอร์มตกแบบน่าใจหายมากๆโดยปีกอียิปต์วัยสามสิบสามปีเนี่ยนะยิงไม่ได้จาก open play มาเจ็ดนัดติดแล้วแล้วก็พลาดโอกาสทองไปในหลายๆเกมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะพลาดท่าแพ้ไปสี่เกมรวดเลยนะจ๊ะรูนี่สัมภาษณ์ผ่านทาง บี บี ซี รายการของเขาเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าโอ้เวนว่าเนี่ยน้องโมเนี่ยนะเล่นเยอะมากแล้วก็แบกทีมมาหลายปีแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมาตลอด ห้าถึงเจ็ด คนนะนะถ้าให้เลือกในพรีเมียร์ลีกนะแต่ตอนเนี้ยความกดดันเนี่ยมันเริ่มตามทันเขาแล้วเพราะอะไรอ่ะมกราคมนี้นะเวนจะไม่แปลกใจเลยถ้าถ้าบังโมย้ายออกจากทีมโดยเฉพาะซัมเมอร์หน้าเนี่ยมีลุ้นจะย้ายออกด้วยเขาเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์มากเลยแต่ถึงตรงเนี้ยร่างกายจิตใจอายุสังขารมันอาจจะไม่ไหวก็ได้มันเป็นทุกคนนั่นแหละเวลาร่างกายอายุมันเพิ่มขึ้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นอ่ะผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่จะมาแทนเขาเนี่ยเจอความกดดันมหาศาลด้วยนี่คือสโมสรระดับโลกอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าแมนยูไนเต็ดนั่นแน่มีแวะมีแวะนะบาซ่านะแต่ความคาดหวังก็สูงมากซึ่งนักเตะใหม่ไม่ว่าจะเป็นเวียตเอกิดิเก้อีซักอะไรเงี้ยก็กำลังประสบปัญหาความกดดันเช่นเดียวกันนะนั่นคือเวนรูนี่พูดถึงบังโมแล้วก็แวะไปพูดถึงผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ลงล็อกกับแท็กติกของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่ผู้ชนะอย่างรูเบนอาโมริมหรือว่าริมติดตั้งของจ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลกันบ้างนะก็ออกมายืนยันว่าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ในศึกแดงเดือดเนี่ยเป็นก้าวสำคัญของทีมก็จริงนะแต่ก็ไม่ต้องไปดีใจอะไรมากมันก็คือหนึ่งนัดที่ชนะแล้วก็เป็นแค่สามแต้มเหมือนทุกๆเกมที่ควรจะต้องชนะนั่นแหละนะอาโมริมให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่าเออจริงๆรู้ว่ามันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากนักหรอกล่ะก็เป็นชัยชนะวันนี้ละพรุ่งนี้มันก็ไม่ได้สำคัญแล้วมันก็คือสามแต้มนั่นแหละเป็นเกมที่ดีเราก็ชนะเหมือนเกมก่อนๆก็พยายามเล่นให้ได้ตามแผนนั่นละมีโชคอยู่หลายจังหวะเลยนะแต่เราก็ทำได้ดีสปิริตนักสู้ของลูกทีมนี่แม่มันสุดยอดอยู่แล้วเราก็ได้บอลบ้างไม่ได้บอลบ้างเนี่ยนะแต่ถ้ามีสปิริตเราสามารถชนะได้ทุกเกมนั่นละสิ่งสำคัญคือเราทำประตูได้ก่อนแล้วก็ มีจังหวะเซฟประตูของลัมเมนด้วยเออพอนักเตะเล่นไปเล่นไปเนี่ยเริ่มเชื่อแล้วว่าเราจะมีโอกาสชนะเพราะฉะนั้นก็ตามนั่นนะละเราเก็บชัยชนะได้แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมองถึงเกมถัดไปแล้วมันก็เป็นสามแต้มเหมือนกันนั่นละอ่านั่นคืออโมริมเขาก็ยืนยันเขาไม่ได้ดีใจมากไปกว่าทุกนัดอื่นเพราะอะไรทุกๆเกมที่ชนะมันคือสามคะแนนเท่ากันเพียงแต่ว่าการชนะลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะสร้างสปิริตให้กับลูกทีมและต่อยอดโมเมนตัมนี้รวมไปถึงความสม่ำเสมอในนัดต่อๆไปก็เป็นได้แล้วก็เป็นชัยชนะสองเกมติดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในยุคของรูเบนอาโมริมเกือบหนึ่งปีสามสิบห้านัดเพิ่งจะชนะสองเกมติดเป็นครั้งแรกอ่ะเอาสิอ่ะไปดูกันที่บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมคนเก่งของแมนยูไนเต็ดกันบ้างซึ่งเกมแดงเดือดนี่ตูปัดตูเป๋สเปสปะยังดีได้แอสซิสต์ลูกที่เปิดให้ฮาริมากวาร์มงประตูชัยได้เลยนะไม่งั้นนี่โดนด่ายับเยินเปิดเปิงเหมือนกันนะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าผู้เล่นของยูไนเต็ดทุกคนเนี่ยให้ความเชื่อมั่นนะแล้วก็เชื่อถือในเครดิตของรูเบนอโมริมเทรนเนอร์หน้าหน่วยมาตลอดนะจ๊ะหลังจากช่วงหลังเนี่ยฟอร์มกระเตื้องขึ้นตัวเลขสถิติในการเข้าทำเกมรุกหรือเกมรับเนี่ยก็ดูดีขึ้นตามลำดับนะโดยเดอะยัวบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องดีเวลาเราชนะมันดีอยู่แล้ว <laughs> เกมนี้มีความหมายกับพวกเราและสโมสรนะแฟนบอลด้วยช่วงเวลาแบบนี้นี่แหละ <laughs> สามแต้มสำคัญเดี๋ยวเราสุดๆไปเลยนะทุกคนรู้ดีว่าเกมแดงเดือดมันสำคัญกับแมนยูไนเต็ดแค่ไหนนะเราทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งสำคัญคืออะไรเรายังเชื่อมั่นในระบบการเล่นวิธีการเล่นของพี่ลิมอยู่เสมอไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหนก็ตามโน่ว่าเรามั่นใจได้นะในตัวของเขาในการแก้เกมในการวางแทคติกของเขาและนี่แหละเราเจอหลายเกมที่ยากลำบากก็จริงแต่เราเชื่อมั่นและทำตามแผนการที่เตรียมไว้แล้วมันพาเรามาคว้าชัยชนะที่แอนฟิลด์อ่านั่นคือบรูโน่เดยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงก็ยืนยันการันตีว่าผู้เล่นยูไนเต็ดทุกคนยังเชื่อมั่นและทำตามแท็กติกตามแบบแผนวิธีการเล่นที่รูเบนอาโมริมติดตั้งไว้นั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่ผู้รักษาประตูอย่างเซเนอร์ลัมเมนสิว่าน้องเม่นกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะในวัยยี่สิบสามปีเนี่ยนะก็ทำผลงานได้ดีสองเกมที่ลงสนามในยูไนเต็ดชนะซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ แล้วก็ชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เล่นเอาฮาร์รี่ มักวายอดีตกัปตันหัวแตงโมยูไนเต็ดเนี่ยนะประทับใจใน conductor เฮ้ character ของเซเนอร์ลัมเมนส์มากว่ารับความกดดันได้ดีแล้วก็ทำภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยมักวายบอกแบบนี้ถึงเซเนอร์ลัมเมนนะเขาบอกว่าอืมจริงๆกวายว่าต้องบอกเลยตรงๆว่ากวายประทับใจในตัวน้องเม่นมันนะนะประทับใจมากเลยเราไม่อยากปล่อยให้น้องมันเจอความกดดันโดยแบบโดดเดี่ยวนะแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่กดดันจริงๆการเป็นประตูมือหนึ่งของแมนยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องง่ายมันคือตำแหน่งที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้ของปีศาจแดงของเราอะนะแต่ว่าน้องเม่นเนี่ยนะมีทุกอย่างที่พร้อมสรรพเลยบุคลิกก็ยอดเยี่ยม character ก็โดดเด่นนะรวมไปถึงการฝึกซ้อมเขาทำได้เยี่ยมจริงและการลงสนามสองนัดของเขาเนี่ยนะทำให้เรารู้สึกสบายใจ เพราะตำแหน่งของเขามันกดดันจริงๆอ่านั่นคือแฮร์รี่มักควายนะจะพูดถึงเซเนอร์ลัมเมนส์ไว้วันนี้แปลว่าก่อนหน้านี้สองปีมึงไม่เคยอุ่นใจเลยสินะอ่ะไปดูกันที่โทมัสแฟรงค์เดอะตุ้งติ้งนะจ๊ะเฮดโค้ชของพรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่ธนมัสเปอร์นะที่แพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งสอง เนี่ยเขาบอกว่าลูกทีมทำได้ดีแหละแต่มันแพ้เพราะลูกยิงไกลนอกเขตโทษของคู่แข่งเนี่ยมันแหมเหมือนจับวางนั่นเองนะจ๊ะโดยโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่พวกเขาคาบ้านให้กับวิลล่าไป หนึ่งสอง เขาบอกว่าอืมจริงๆอะนะรูปเกมก็เป็นเหมือนที่โทคิดไว้นั่นแหละสูสีวิลล่าเป็นทีมที่ดีอะเนาะเราก็เล่นดีแล้วล่ะผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง มันน่าจะแฟร์นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะลูกยิงนอกกรอบเขตโทษของพวกเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้ชัยชนะไปอ่ะเป็นลูกยิงคุณภาพอะนะจังหวะมันไม่ได้อันตรายอะไรหรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้สเปอร์เราก็มีช่วงเวลาที่ดีเริ่มต้นได้ดีแต่ว่าความเข้มข้นดุดันอาจจะหายไปในช่วงบางตอนนะเนาะก็เอาละไม่เป็นไรหรอกเราก็มีโอกาสอยู่ก็หวังว่าจะพัฒนาขึ้นในพื้นที่สุดท้ายในเกมถัดไปอะนะงานของโทก็คือต้องหาวิธีให้ทีมยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆพวกเขาทำได้ดีอยู่แล้วว่าอ่านั่นคือโทมัสแฟรงค์เขาบอกแบบนี้นะจ๊ะซึ่งสเปอร์เองเนี่ยนะชนะซิตี้ได้ก็มาแพ้เกมแบบนี้เพราะนั้นมันทำให้แฟนๆสเปอร์เองก็ยังตรึงใจกับคำว่าสเปอร์ซี่หรือว่าความสเปอร์ที่มันเกิดขึ้นมาตลอดในระยะหลังนั่นเองนะจ๊ะไปต่อที่ผู้ชนะอย่างอูไนคนอู่ทองเอเมรี่ของแอสตันวิลล่ากันบ้างนะก็ยืนยันว่าทีมของเขาเนี่ยแม้จะชนะห้าเกมติดต่อกันจากทุกรายการเนี่ยนะแต่ยังมีงานหนักรออยู่อีกเพียบเลยนั่นเองนะจ๊ะหลังจากบุกชนะสเปอร์ได้สองต่อหนึ่งนะอูไนบอกแบบนี้ก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยงานยังต้องทำอีกเยอะเลยพี่เอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนักเตะยังสามารถยกระดับเพิ่มไปได้อีกโอ้โหบางคนเนี่ยเพิ่งให้เจ็บกลับมาเนี่ยนักเตะบางคนก็เจ็บอยู่แม่อูเองก็มีตัวเลือกให้ใช้ไม่มากนักหรอกแต่ก็เอาละมันก็เป็นเรื่องที่ดีละฟอร์มการเล่นเป็นแบบนี้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราก็ทำผลงานได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าคุณภาพมันก็ลดลงไปเล่นไปเล่นมาชักยุบเหมือนกันนะนะแม่หลายๆคนก็ทำได้ดีมีพลังงานเชิงบวกนะไม่ใช่พลังบวกเชิงลบอะเนาะมีความกระตือรือร้นคุณภาพละแต่เราก็ต้องให้เกียรติคู่แข่งด้วยพยายามแข่งขันกันกับคู่แข่งไม่พอแข่งขันกับตัวเองด้วยเรื่องแท็กติกเรื่องการปะทะเรื่องความฟิตต่างๆนานาเนี่ยนะเราทำได้ดีและยอดเยี่ยมเหลือเกินเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะก็ต้องพัฒนาแล้วก็เพิ่มเติมคุณภาพลงไปในเกมของเราเออนั่นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่ก็พูดไว้แบบนี้ก่อนหน้านี้กดดันเหมือนกันนะแต่พอชนะห้าเกมติดต่อทุกรายการเนี่ยเริ่มจะผ่อนคลายมากขึ้นนะจ๊ะสำหรับแอสตันวิลล่าปิดท้ายที่เรื่องที่ไม่น่าเป็นเรื่องนะแต่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะที่แคมป์ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะจ๊ะเมื่อกาเดนาแซเนี่ยนะสื่อสเปนเขารายงานว่าชาบิอลอนโซกุนซือมาดคุณชายของราชันชุดขาวไม่พอใจเอนริกอย่างหนักเลยหรือว่าบ๊อบบี้ชาลตันแห่งบราซิลเนี่ยนะเขาบอกว่ากองหน้าตัวสำรองรายนี้วอร์มในเกมที่เจอเกตาเฟ่แล้วมาดริดชนะไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะแต่ไม่ได้รับการเปลี่ยนตัวลงสนามเจ้าตัวเนี่ยเดินกลับมาซุ้มมานั่งสำรองแล้วก็เตะขวดน้ำระบายความอึดอัดอัดอั้นตันตูดเลยนะเล่นเอาชาบิอลอนโซหันไปเห็นพอดีแล้วรู้สึกว่ากาหัว mark ไว้แล้วว่ามึงทำนิสัยแบบนี้เนี่ยนะไม่ work เลยนั่นทำให้ชาบิอลอนโซ บอกกับเอนดริกและเอเย่นว่ามกราคมนี้หาทีมใหม่ได้เลยถ้าเกิดหวังอยากจะไปติดทีมชาติบราซิลลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะก็ต้องหาทีมใหม่ลงเล่นและหนึ่งทีมที่เตรียมจะดึงตัวเอนดริกไปล่าตะข่ายนั่นคือโอลิมปิกมาร์เซยในลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะดูแล้วโอกาสย้ายสูงกว่าโอกาสอยู่นะสำหรับเอนดริกและยิ่งทำนิสัยแบบนี้นะเป็นเด็กไม่รู้จักโตแบบนี้เป็นเด็กเอาแต่ใจแบบนี้โอกาสไม่ได้ลงสนามให้มาดริดอีกต่อไปหลังจากนี้มีสูงเหลือเกินนะจ๊ะเอนดริกจ๋าและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามจะทำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะอีกแครอทนะขอบคุณนะอ้าวเจอหน้าเจอตากันแบบนี้อวยพรกันทุกครั้งเลยเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะจ๊ะใครเจอเรื่องยากๆอยู่จะดำมั่นใจว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งนั่นแหละใครจะมีความสุขใครจะมีความทุกข์ไม่มีใครอยู่กับอะไรไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันมาเดี๋ยวมันก็ไปสุขได้เดี๋ยวก็ทุกข์ได้ทุกข์ได้เดี๋ยวมันก็สุขได้เพราะฉะนั้นคิดไว้แบบนี้เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย